สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟ WarZ CaesarZ นะครับผม เป็นแนว พี วี พี เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผม เป็นแนวเกาะเหล็กของ rare ถึกเวอร์ ไอเทม หนึ่ง จี ซี นะครับผม snipe ปืนกลฟาร์มบอสของมีราคานะครับ ครับผมมาดูของจากโปรโมชั่นในการเติมกันครับ ก็จะมีเซต ห้าสิบ เซต สามร้อย เซต ห้าร้อย แล้วก็เซตพันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกของจากการฟาร์มนะ ของจากการฟาร์มเนี่ยก็จะมีพวก พวกกล่อง พวกของอะไรพวกเนี้ย แล้วก็กล่องเนี่ยก็จะเปิดได้ของไอเทมต่างๆนะครับผม ซึ่งของพวกนี้เอาไว้ดันชนกับสู้เซตได้นะครับ แล้วก็ของการ on เวลานะครับผมจะเป็นแบบเล่นสะสมเวลาเนาะ ถ้าแบบหนึ่งชั่วโมงได้อะไรก็ตามภาพนะครับผม ครับผมวันนี้ของที่แอดเขาจัดมาให้ก็จะเป็นพวกของอีเวนต์นะ เหมือนวันนี้เขาจะแบบเอาคน stream มาคนทำคลิปมาเต็มเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันเนี้ยมันจะแบบขนาดไหนอะผมว่าแบบนัวจัดอะเพราะคนมาอย่างเยอะทั้งคน stream คนทำคลิป แล้วก็ จี ซี เนี่ยมันจะได้ เก้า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  กับ เก้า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  นะดอลลาร์ ของก็หนึ่ง จี ซี เอง ลงได้เรื่อยๆอะ เล่น เล่นได้ตลอด แล้วก็ของเริ่มต้นเหมือนจะมีสกากับ เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ หนึ่งหก นะ ที่แจกมาเริ่มต้นอย่างละสามร้อยนะครับ ส่วนกล่องอันนี้มาจากกล่องฟาร์มนะผม เดี๋ยวเราลงไปดูสัก ลองเปิดเล่นกันหน่อยว่ากล่องฟาร์มเนี่ยจะได้อะไร ไอ้กล่องฟาร์มมันเนี่ยมันเป็นกล่อง snipe ปะ เนี่ยสามารถฟาร์มได้จากบอสเท่านั้น มันจะเป็นกล่องสุ่ม snipe จากบอสนะ เปิดกันหน่อยวิได้เวทด้วยว่ะ ของนี่น่าจะแบบฟาร์มบอสเท่านั้นนะครับ ฟาร์มบอสแล้วแบบกล่อง drop อันนี้เป็นตัวอย่างนะ แอดเขาให้มาห้ากล่อง เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่าว่าแบบ ลงไปดูบรรยากาศในเซิร์ฟกันดีกว่าว่าจะแบบนัวขนาดไหนเอ้า สวยจัด ได้เซต
รอที่บ้านเลยแล้วปืนมันปืนมัน
โอ้โหกดหมดแม็กเฮ้ย
เชี่ยยิงหัวไม่เดียวไม่ตายด้วยสัตว์แล้วปืนไม่โคตรดีดเลยปืนมันดีดเกินใช่
เฮ้ย กระโดดปะแต่งหนึ่งเพื่อน สองชั้น
เยอะเยอะเยอะ
เหลือเหล็กเหล็กสิบ
ของเยอะเยอะ
มามามาโดนโถมเลยมันโถมตายตาย
หืม ตาย มีใครไหมน่ะข้างล่างตึกมีปะ โอ้โห โดนลุมคือไม่ไหว
ถึงโพส
อื้อหือ เกือบได้หมด เสียดายว่ะ โอ้กี่เซตแล้วนะ ขออนุญาตโดกัน เก็บก่อนได้ปะ หิวโซจัดอะ รอดปะ
เก็บของหน่อยครับโอ้ของลีโอ
อุ้ย หก ห้า สี่ สาม สอง นอนดิสอยู่นี่ หืม หัวห้าสิบสี่ เกาะห้าสิบสาม อิ่มน้ำอะ
อ่าตอนนั้นผมขอสูตรลดความอ้วนนะทำไมวันนั้นพี่บอกว่าหนึ่งล้านอย่างเดียวเลยพี่ อ้าว อ้าว เหี้ยโดนทิ้งอ่ะ ดูย้อนเออ ตอนนี้ที่ขอสาระได้เมื่อกี้พี่เข้าเพลงว่าอะไร ไม่ได้เข้าเลย ขอเขาอ่าน
ไปหนึ่ง
เฮ้ยมีคนเอา เอ็ม หนึ่งลงนะ กูอ่ะ
กี้ยิงสตรีมเมอร์ปะรู้สึก หลังหลังหลังเพื่อน แพงกันแพง
นั่งดีดที่หายไม่อยากเล่นเลย
ตายตายตาย อื้อหือ ไม่ทันว่ะ
ไอ้กล้องใจโอ้ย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 กล้องยิงมันกล้องกล้อง
โดนตีกูว่าปล่อยตายไม่ยิงให้ตาย
สวยสวย
ก็ชื่อเลอะไอ้เลวัดสุดวัดสุดมอง
ข้างหลัง
ตาย
ตัวเดียวรู้มัน
อุ๊ย อุ๊ยสะดุ้งเลยเพื่อนเลย
เอาไว้ให้ตายนะน้อง ไม่ให้โทษ โอ้นี่สัตว์ แตกไปซะเก็บเล่นโทษวิ่งกัน เอาไปอีกเอาไปอีก เอาแม่งดีบ้านของฉันน่ะเอาดิเอาดิ เอาดิบ้านของฉันน่ะ
เพื่อนเดี๋ยวผมลงมานะ ดิดก่อน อิ่มจัด
ยิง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 บ้านของฉันน่ะยิงนี่ยิงนี่
อ๋อทำมุมไม่ยักษ์ กูน่าตายหมด
ตายอ่ะบอกเลยตาย
มาถึงมันใช่ไหม
กูอ่ะพวกกูเนี่ยตายเนี่ย แม่งยิงนิดเดียว
แทงให้น้องแทงให้โอ้โหมันไม่ตาย
ผมช่วยนะพี่ ผมช่วย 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 อย่ายิงผม
สวยสวยสวยน้องยิงไว้น้องยิงไว้
ผมช่วย ผมช่วย
น้องยิงไว้น้องยิงไว้พี่พี่จะไปยิงเอง
<laughs>